Your water,
เจ้าสบายดีมาพบกับข้าพเจ้าช่างยอดเจาะลึกทีมเชลซี มาพบกันเช่นเก่าเช่นเคย มื้อนี้เฮาสิมาพรีวิว FA คัพ นัดชิงชนะเลิศ ของเชลซีจะพบกับทีมเลสเตอร์ซิตี้ เฮามาเบิ่งกันเลย เชลซีเคยเป็นแชมป์ FA คัพมาแล้ว 8 สมัย และที่สำคัญมาจาก 8 กุนซือ เฮามาเบิ่งกันว่าคืนนี้เชลซีจะสามารถเอาชนะเลสเตอร์เพื่อจะเป็นแชมป์สมัยที่ 9 จาก 9 กุนซือได้หรือบ่ มาเบิ่งเกตต่อมาเลสเตอร์ เคยเข้าชิงมาแล้ว 4 ครั้ง แต่เป็นได้แค่ฮองแชมป์ถึง 4 ครั้ง รายชื่อที่คาดจากฮูสกอร์ มาเชลซีจะมาในระบบ 3-4-2-1 ผู้รักษาประตูเกป้า อาริซาบากา กองหลัง 3 ตัว อังเดรส คริสเตียนเซน เดียโก ซิลวา อันโตนิโอ ลูดิเกอร์ กองกลาง 4 ตัว เดฟ เซซ่า แอปพิลิกวยตา กองเต้ จอร์จินโย ซิลเวล ส่วนกองหน้า เป็น ฮาเวส แวร์เนอร์ และเมสันเมาท์ ถือว่านี่เป็นการคาดการณ์ จากรายชื่อของฮูสกอร์เนาะ ประเด็นต่อมาก็คือ มีรายงานข่าวว่า มื้อนี้มีคนถามมาก็คือเสี่ยหมีจะเข้ามา เบิ่งเกมในมื้อนี้บ่ได้เนาะเนื่องจากว่าเสี่ยหมีบ่มีวีซ่าเข้าประเทศอังกฤษเทื่อเนาะแต่เสี่ยหมีจะสามารถ เข้าไปเบิ่งบานได้ก็คือนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เนาะที่สนามเอสตาดิโอ โดดาเกา ของประเทศโปรตุเกสได้เนาะ หลังจากเราไปเบิ่ง รายชื่อที่คาดการณ์ของฮูสกอร์มาแล้ว และมื้อนี้ข้าพเจ้าช่างยอดจะขอ วิเคราะห์และคาดการณ์ ว่าจะออกมาเป็นจั่งใดแน่นอนจากบทสัมภาษณ์ของทูเคิล ผู้รักษาประตูเฮา จะต้องเป็นเกป้า อาริซาบากาเนาะ จากช่างยอดเฮาก็วิเคราะห์เป็นมาในระบบ 3-4-2-1 เนาะผู้รักษาประตูเกป้า กองหลัง 3 ตัวก็คือเดียโก ซิลวา ແລ້ວກໍກັບຕັນເດຟ เซซ่า อพิลิกวยตา และอันโตนิโอ รูดิเกอร์ กองกลาง 4 โตก็คือรวมทั้งวิงแบ็กก็คือ ริชเจม ซิลเวล กองเต้ และจอร์จินโย ถึงแม้นว่าจะมีรายชื่อของมาเตโอ โควาซิช และอังเดร คริสเตนเซนมาซ้อมแล้ว แต่ข้าพเจ้าคิดว่าน่าจะมีรายชื่อเพียงออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองเท่านั้นเนาะ มาเบิ่งสามประสานในแดงหน้าก็คือน่าจะเป็นแวร์เนอร์ เมสัน เมาท์ และคริสเตียน พูลิซิชเนาะ ฟันธงสกอร์เลย ข้าพเจ้าคิดว่าเชลซีจากประสบการณ์ที่ว่ามีหลายกว่าเลสเตอร์พอสมควรเนาะ ในการที่จะเป็นแชมป์ ในการที่จะเข้าชิงเนาะ 5 ปีเข้าชิงถึง 4 ครั้งมาแล้วเนาะ ก็คือน่าจะสามารถเบียดเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ 2 ประตูต่อ 1 เนาะ มาเบิ่งข่าวต่อมา เสี่ยหมี เป็นข่าวลือเนาะ เสี่ยหมีจะพร้อมนำเงิน 150 ล้านปอนด์เพื่อให้โทมัส ทูเคิลเสริมทัพในฤดูกาลต่อไป โดยเป้าหมายหลักของเสี่ยหมีก็คือ หรือว่าของเชลซี เบอร์ 1 เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ ของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ และเบอร์ 2 ที่ต้องการก็คือ โรเมลู ลูกากู กองหน้าจากเจ้างูใหญ่อินเตอร์มิลานนั่นเองเนาะ ถือว่าเฮามาติดตามกันต่อไปว่าเชลซีเฮาจะสามารถนำกองหน้าระดับเวิลด์คลาสเข้ามาได้หรือบ่ในฤดูกาลหน้า และต่อมาในการชิง FA คัพในคืนนี้เนาะ ทั้งสองทีมระหว่างเชลซีและเลสเตอร์ซิตี้เนาะ จะชิงกันที่สนามเวมบลีย์ เวลา 23 โมง 15 นาที และที่สำคัญเนาะ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีเนาะ ก็คือจะมีกองเชียร์ของทั้งสองทีม รวมทั้งผู้สื่อข่าวและกองเชียร์ต่างๆ สามารถเข้าไปเชียร์ได้ แต่อาจจะบ่ถึงขั้นเต็มสนามเนาะ แต่สามารถเข้าเชียร์ได้เนาะ ก่อนที่จะเข้าเชียร์ก็ต้องได้ผ่านการ ก็คือมาตรการกักตัว หรือว่ากวดหาเชื้อพยาธิโควิดก่อนเนาะ ก่อนที่เพิ่นจะสามารถຮັບຮອງ ຫຼືວ່າອະນຸยาตให้เข้าเดินได้ มื้อนี้ข้าพเจ้าช่างยอดก็จะขอรายงานข่าวเพียงเท่านี้ และพบกันในคลิปต่อไป ขอขอบใจ.